โอ้ย โอ้ยเบื่อว่ะ โคตรเหนื่อยเลยกว่าจะไล่ทีกลับบ้านได้ มึงคือกูไม่อยากให้มันรู้เรื่องเยอะมึงเข้าใจปะ
แล้วมึงเหนื่อยอะไรพวกกูเนี่ยต้องเหนื่อยปะ
เออ
ทำความสะอาดบ้านที่มึงสะอาดเอี่ยมขนาดเนี้ย กูจะถือว่ามึงเนี่ยเป็นหนี้พวกกูนะ
ถูกค่ะ
แล้วมึงก็ต้องเลี้ยงข้าวพวกกูชุดใหญ่เลยโทษฐานที่ทำให้นางฟ้าอย่างพวกกูเนี่ยต้องกลายมาเป็นเมดทำความสะอาดบ้านที่มึงเนี่ย
แป๊บนึงนะนางฟ้าเลยเหรอวะ
เออ
เออ
นี่มึงดู
เฮ้ย
เบอร์นั้นค่ะ
เล็บกูถลอกหมดแล้วจ้ะ
โคตรเวอร์เลยเดี๋ยวกูพาไปกินข้าวเนาะแบบดีๆแล้วก็พาไปทำเล็บดีๆโอเคป่ะเดี๋ยวกูเลี้ยงกูจ่ายให้ค่าชดใช้
พวกกูเลือกร้านนะ
เออ
<laughs> เอออีย่า ถามมึงหน่อยดิ ถ้าเกิดว่ามึงแต่งงานกับทีอ่ะมึงจะย้ายกลับไปบ้านนอก <laughs> หรือว่า <laughs> มึงจะอยู่ที่กรุงเทพทำร้านกับพวกกูต่อ
กูไม่แต่งอะ
ฮะ
หืม
ทำไมอะ กูไม่เคยคิดจะแต่งแล้วกูก็ไม่เคยบอกพวกมึงด้วยว่ากูจะแต่งกูไม่เคยมีความคิดเรื่องจะแต่งงานในหัวกูเลยด้วยซ้ำ จริงๆ พวกมึงคิดดูนะถ้ากูแต่งงานกับที กูก็ต้องย้ายกลับบ้านไปช่วยแม่กูขายข้าว ต่อให้กูแต่งแล้วที่ย้ายกลับมาอยู่บ้านกูที่นี่ กูก็ไม่เอาอยู่ดีอะมึงกูอึดอัดนะมันน่าเบื่อมึงเข้าใจป่ะ
แล้ว ถ้าเกิดว่ามึงไม่แต่งแล้วมึงจะคบเขา ตั้ง10 กว่าปีทำไมวะทำไมมึงไม่เลิกไปอ่ะ เขาจะได้ไปหาผู้หญิงใหม่ นี่กูว่านะถึง ท่าทางเขาจะดูเฉยๆแต่ว่ากูว่าเขาก็หล่อดีนะมึง
<laughs>
จริงๆน่าจะหาแฟนใหม่ได้ไม่ยากอ่ะ
มึงยากเหอะอย่างนั้นน่ะ
เอา
ที่เป็นแฟนกันเนี่ยคือกูจีบเขานะเว้ย
มึงอีจะมามองกู
ทำไมมึงจะตบกันอีกแล้ว
นี่ก็กูได้ยินว่ามันชมทีใช่ไหมกูก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผัวเก่าที่มันเพิ่งเลิกไปเนี่ยก็คล้ายๆทีเหมือนกันนะมึง ไหนจะผัวที่มันคบสมัยมหาลัยอ่ะก็ยิ่งขายเลย
เออว่ะ
สเปคมึงเป็นอย่างนี้เหรอวะ ไหนๆก็ไหนๆละอีย่ามึงก็ไม่แต่งกับทีอยู่แล้วใช่ปะ
เออ เออ
ก็รับช่วงต่ออีย่าไปเลยไหมล่ะ
อีบ้า ใครจะไปทำอย่างนั้น
กูให้ยืมแป๊บนึงมึงเอาป่ะ
โอ้ย เชยขนาดนั้นกูไม่เอาหรอก
ว้าย แรงอ่ะเหมือนมึงด่ากูอ่ะ
อ่ะใช่ค่ะ
หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็ยังคง รักเธอ จดและจำวันเดิมๆช่วงเวลาที่มีเธอยังฝังใจ ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่ อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะรักเธอ